นี่คือการรีวิวการไปดูคอนเสิร์ตที่ประเทศเกาหลีครั้งแรกของเราค่ะ ไปดูวงหลงๆนั่น กับคอนเสิร์ตที่ชื่อโคตรจะยาว Stray Kids Second World Tour MANIAC Seoul Special UNVEIL 11 ถ้าถามว่าทำไมต้องบินไปไกลถึงเกาหลีก็อย่างที่รู้ว่าเราเพิ่งจะติ่ง Stray Kids ได้ประมาณ 2 ปี ตลอด 2 ปีก็รอแล้วรอเล่ารอให้เด็กหลงมาสักทีแต่ก็ไม่มาสักที จนกระทั่ง Stray Kids ค่ะก็ประกาศคอนใหม่ที่เกาหลีอีกรอบแถมจัดแบบยิ่งใหญ่ที่ KSPO DOME ฮอที่จุคนได้มากถึง 15,000 ซึ่งเป็นสเกลคอนใหญ่ที่สุดที่ Stray Kids เคยจัดในเกาหลี และเป็นฮอลที่พวกเขาใฝ่ฝันมาตั้งแต่เดบิวต์แล้ว ก็เลยแบบว่าด้วยความอยากเจอและอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้บ้าง ดังนั้นก็ต้องไปจ้า ไปเกาหลีกัน คอน Stray Kids ครั้งนี้ค่ะ จัดในวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2 รอบด้วยกัน ดิฉันก็คือไป 2 รอบเลย วันคอนก็คือร้อนมาก แดดร้อนแรงไม่ต่างจากไทย หน้าคอนเต็มไปด้วยของแจกเหมือนกับไทยเลยค่ะ แต่มีสิ่งที่แปลกตรงที่บางคนก็ใช้วิธีแจกของโดยการวางของทิ้งไว้แถวๆหน้าคอน และเดี๋ยวก็จะมีคนมาหยิบไปเอง เก๋นะ ส่วนเรานั้นก็ขนของไปแจกเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือยาดม มะม่วงอบแห้ง อะไรประมาณนี้ Stray Kids เปิดตัวมาด้วยเพลง Anthem เพลงที่หาฟังที่ไหนไม่ได้นอกจากในคอนเท่านั้น ฟังแล้วขนลุกรู้สึกฮึกเหิมตั้งแต่ต้น จากนั้นก็ตามมาด้วยเซตเพลงที่โชว์จัดเต็มความ charisma แบบเซ็กซี่นิดๆ see-through หน่อยๆ ตามวิถีเด็กหนุ่มที่โตแล้ว โดยเฉพาะบางชานผู้ที่รับผิดชอบตำแหน่งซิกแพคของวง ก็ได้ใช้งานน้องกระดุม1เม็ดได้หนักมาก หลังจากโชว์ความเซ็กซี่และ charisma แบบจัดเต็มแล้ว สิ่งที่เป็นไฮไลท์สุดๆ และเป็นจุดเด่นของคอนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ วงแบนด์ เพลงของ Stray Kids กับวงแบนด์เป็นอะไรที่เข้ากันมาก และก็มัน มาก
이게 우리
และอีกสิ่งที่พิเศษมากๆแล้วก็ประทับใจมาจนถึงตอนนี้ก็คือการที่ Stray Kids ได้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการขึ้นไปใกล้ชิดกับแฟนคลับชั้นบนมากขึ้น ซึ่งอันนี้ขอเล่านิดนึงค่ะเพราะว่ามันตลกมาก คือจริงๆก่อนหน้านี้ค่ะน้องๆก็มีการแอบมา spoil แล้วแหละว่าในคอนค่ะจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ถ้าอยู่ในคอนหาไม่เจอก็ลองมองดูข้างบนอะไรประมาณนี้นี่ก็เลยคิดไปเรื่อยเลยว่าเอ๊ะหรือจะมาชั้น2เอ๊ะหรือน้องจะมานั่งข้างๆอะไรแบบนี้หรอดังนั้นค่ะตอนที่ไฟดับค่ะสภาพ Stray ในคอนก็เลยเป็นแบบนี้ feel แบบว่าหันซ้ายหันขวาจนคอเกือบเคล็ดนะคะ สุดท้ายค่ะก็เห็นแสงสว่างซึ่งมันก็คือรถรางนั่นเองเป็นรถรางที่ขับเคลื่อนด้วยแรงคนค่ะคือตอนแรกค่ะต้องบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะเป็นรถรางเลยครับเพราะว่าทางเดินข้างหน้าตรงชั้น2เนี่ยมันไม่มีรถอะไรมาจอดแล้วก็ไม่มีรางแล้วก็ไม่มี staff มาอยู่ข้างหน้าเลยค่ะก็เลยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเห็นแล้วก็คือกรี๊ดสิคะเพราะมันไม่มีอะไรมากั้นเลยค่ะ staff ก็ไม่บังไม่ผลักแค่ประกบดูแบบห่างๆส่วนแฟนคลับเองค่ะก็ไม่ยื่นมือไปจับไม่ลูบไม่คลำใดๆทั้งสิ้นดูอยู่ห่างๆแบบเคารพซึ่งกันและกันค่ะภาพที่เห็นก็เลยเป็นแบบนี้นะคะน้องๆก็ยิ้มสนุกสนานโบกมือทักทายแฟนคลับตลอดทางเลย ซึ่งนี่ก็คือนั่งแถว4ก็คือเห็นน้องชัดมากชัดแบบที่ไม่รู้เลยว่าครั้งหน้าจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมตอนที่เห็น Stray Kids ใกล้ๆมันก็แบบ สักทีหลังจากที่เฝ้ามองผ่านหน้าจอมาหลายปีที่ผ่านมาก็แอบคิดว่าหล่อแบบนี้มีอยู่จริงใช่ไหมแต่ใช่ค่ะทุกคน พวกเขามีอยู่จริงและต่อไปนี้ค่ะก็จะขอรีวิวเป็นหลายคนไปเลยคนแรกค่ะ IN มักเน่น้อยของเรา member ที่เป็นความสดใสของโลกใบนี้น้องค่ะหน้าเหมือนถูกล็อกให้ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยตอนที่ Stray ขอให้ทำเอเกียวน่ารักน่ารักเชื่อไหมคะว่าแค่ยืนเฉยๆยังไม่ทันทำอะไรก็น่ารักแล้วในคอนค่ะเสียงน้องนี่ก็คือนิ่งไม่มีตกเลยโคตรจะภูมิใจในตัว main vocal คนนี้มากตอนพูดปิดคอนค่ะน้องก็บอกด้วยนะว่าน้องเนี่ยภูมิใจที่ได้อยู่วง Stray Kids และคิดว่าตอนนี้เนี่ยน้องคือคนที่โชคดีที่สุดในโลกก็อยากจะบอกน้องเลยค่ะว่า Stray ก็โชคดีที่สุดเหมือนกันที่มีน้องอินนะ ซึ่งมินน้องม่องม่องคนที่ตลกแบบธรรมชาติมากน้องเป็นคนใส่ใจแฟนคลับมากๆค่ะสบตา Stray หลายคนเลยแม้ว่าข้างหน้าเนี่ยแสงไฟจะส่องจ้าแค่ไหนน้องก็จะเอามือมาบังแล้วก็สบตาไล่ทีละคนเห็นแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะนอกจากนี้ค่ะ high note ของซึงมินในเพลง Unit Can't Stop ก็ยังตราตรึงใจมาจนถึงทุกวันนี้ที่ว่าซึงมิน up skill ได้เรื่อยๆไม่เกินจริงอยากจะขอบคุณจริงๆที่น้องมาเป็นนักร้อง ฟิลิก sunshine ของสเตย์เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถูกๆเรียกว่า sunshine มองจากชั้น 2 ยังรู้สึกเหมือนในตาน้องมีดาวระยิบระยับเต็มไปหมด น้องโบกมือทักทายสเตย์ตลอดทาง อย่างทั่วถึงพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสอยู่ตลอดเวลา มันสัมผัสได้เลยว่า น้องรักสเตย์มากจริงๆ ที่บอกว่ายกให้สเตย์เป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง น้องไม่โกหกเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะยิ้มสดใสแบบนี้ เวลาให้โชว์คริสต์มาก็เอาเรื่องอยู่ คนอะไรมี108ภาพลักษณ์หน้าก็เก๋มาก น้องเหล็กคือสมบัติอันล้ำค่าของวงการเคป๊อปจริงๆค่ะ น้องฮัน my man my boy วินาทีแรกที่เห็นน้องแบบชัดๆก็คือ หล่อมาก น้องมักจะถูกแซวว่าเป็นหนุ่มขี้เก๊กประจำวง แต่พอได้มาเจอตัวจริง ถามว่าเก๊กแบบในจอไหม <laughs> ก็เก๊กค่ะ เก๊กเหมือนในจอเลย แต่ไม่ได้หมายถึงในทางที่ไม่ดีนะ คือน้องมีความเป็นเด็กแพรวๆเสน่ห์แรง เจอสเตย์ก็คือส่งยิ้มส่งจุ๊บส่งสายตาหวานๆแบบคนเท่ๆให้ตลอดเวลา ก็คนมันเท่อะเนาะ แถมบนเวทีค่ะก็คุมได้หมดทุกอย่างทั้งแรปและร้อง โดยเฉพาะการร้องค่ะ น้องค่อนข้างที่จะรับผิดชอบ high note เยอะมาก ซึ่งแต่ละครั้งค่ะ high note ของน้องฮันก็ทำได้ดีมากๆ เสียงนิ่งไม่มีตก แถมการเต้นก็ใส่เต็ม ถึงแม้ว่าน้องจะเจ็บขาก็ตาม นับถือมากจริงๆค่ะ รู้ตัวอีกทีก็โดนฮันตกอีกแล้ว เก่งมากเลยเจ้าฮันฮอนจิน น้องเกียวสุดหล่อของเรา น้องเป็นคนที่ถ้าเพลงสนุกสนุก feel ปล่อยใจ joy ๆมา ก็คือเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งเลยค่ะ น้องน่ารักมาก เต้นดุกดิกดุกดิกตลอดเวลา แต่เมื่อไรก็ตามค่ะที่ต้องโชว์ performance น้องก็จะใส่เต็มมาก ถึงแม้ว่ามือจะใส่เฝือกก็ตาม แต่ก็ใส่เต็มไม่ยั้ง เต้นเหมือนลืมเลยว่ามือเจ็บ เรียกว่าเป็นคนที่อยู่บนเวทีและจะเปล่งประกายสุดๆ ความเป็น visual เอย inner เอยคือมาเต็มเลยก็ดุมาก ยิ่งตอนที่น้องอินกับเสียงเพลงก็คือมีเสน่ห์สุดๆไปเลยค่ะ พอเห็นน้องแล้วก็นึกถึงรูปที่น้องวาด ภาพที่น้องเดินตะลอนถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้ ก็คิดขึ้นมาในใจว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่ไอดอลธรรมดา แต่เป็นศิลปินคนหนึ่งจริงๆ ชางบิน บุคคลที่หล่อกว่าในจอมาก โดยเฉพาะใน unit ตรีราชาที่มาพร้อมกับเชิ้ตขาวเน็กไทดำก็คือ ตุยไปเลยค่ะ ในคอนค่ะ ชางบินคือคนที่ทำให้เวทีร้อนแรงกว่าที่เป็น ด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ที่หาได้ยากในวงการเคป๊อปทุกครั้งที่เปล่งเสียงมาทำให้รู้สึกฮึกเหิมมาก และทำให้เวทีไฟลุกโชนยิ่งขึ้นไปอีก อยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงชางบินจริงๆค่ะ ไม่มีใครดุดันเกินเขาแล้ว ขี้โกงมาก เก่งทั้งแรปทั้งเต้น ร้องก็ดี แต่เห็นดุดันแบบนี้ สายตาที่ยิ้มมองให้กับสเตย์คืออ่อนหวานและละมุนสุดๆเลยค่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆก็อยากเป็นแฟนชางบิน บอกเลยว่าชางบิน I love you ลีโน my love ก่อนที่จะได้เจอตัวจริงเคยสงสัยอยู่ตลอดว่าลีโนมีตัวตนอยู่จริงๆใช่ไหม เพราะความหล่อของโนคือเกินไปมาก แต่เมื่อได้เจอใกล้ๆก็คือฮ่ามีอยู่จริงค่ะทุกคน เห็นแล้วก็จะเป็นลมค่ะ เวลาที่โนได้ยืนบนเวทีเนี่ยออร่าแบบโอ้โห พระเจ้า แสงสาดส่องเปล่งประกายมากๆ แถมเวลาอยู่บนเวทีก็ดู alert สุดๆ แต่ละเพลงก็คือเต้นสุดใจสุด แม้แต่เพลงช้าชิลๆลีโนก็จัดเต็มให้ตลอดสมกับเป็น main dance สัมผัสได้เลยว่าการที่โนได้แสดงคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนๆ มันเพิ่มพลังให้ลีโนมากจริงๆ และถึงแม้ว่าโนจะชอบแซว member แกล้ง Stay ตามวิถีหนุ่มซึนเดเระ แต่บทจะซึ้งก็ทำเอาน้ำตาซึมเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะตอนได้ยินโนพูดว่าขอบคุณ member ด้วยนะ ตอนนั้น member เองก็ตกใจเหมือนกันค่ะ แต่ฟังแล้วมันสัมผัสถึงความอบอุ่นข้างในยังไงก็ไม่รู้ อยู่ๆน้ำตามันก็ซึมออกมาเอง และคนสุดท้ายบังชาน leader ของเรา ชานคือฝ่าย support อันดับหนึ่งของน้องๆ ไม่ว่าน้องจะทำอะไร ชานก็จะคอยช่วยตลอด ตั้งแต่บอกคีย์เพลงให้น้อง เป็นคอรัสให้น้อง หรือแม้กระทั่งทำ sound ประกอบเองก็ทำมาแล้ว นอกจากนี้ก็ยังโชว์ skill produce สดๆบนเวทีด้วยการบอกคีย์เพลงให้นักดนตรี จนได้ track ใหม่เพื่อให้ฮันร้องแรปฟรีสไตล์โชว์ พอเห็นแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกค่ะ เพราะมันยิ่งตอกย้ำเลยว่าชานคือผู้อยู่เบื้องหลังผลงานทุกชิ้นของ Stray Kids อย่างแท้จริง แม้เพลงนั้นตัวเองจะไม่ได้ร้องก็ตาม ก็ไม่แปลกใจที่ชานจะรู้แทบทุกคีย์รู้เนื้อเพลงแทบทุกท่อน กล้าพูดได้เลยว่าเป็นคนที่น้องๆพึ่งพาได้จริงๆ อยากจะบอกชานเลยค่ะว่า you are best leader ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักเสมอมานะชาน และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณ Stray Kids ทั้ง 8 คนมากๆ คอนเกือบ 4 ชั่วโมงมันสนุกมากจริงๆค่ะ พวกเขาร้องกันสดๆ ใส่พลังกันอย่างเต็มที่ จนเราเองค่ะก็ได้รับพลังและความรักเหล่านั้นเช่นกัน หวังว่า Stray Kids ค่ะจะขนพลังเหล่านี้มาให้แฟนๆชาวไทยเร็วๆ แล้วเจอกันใหม่ที่แอนมอนะคะ
Don't you know who we are? Don't you know who we are? You cannot defeat us. This is our kingdom. You can't kill us. Bring it on. Say what? Listen to this. To the